ทุกคนเคยได้รับจดหมาย แต่จะมีสักกี่คนที่ได้รับจดหมายที่มาพร้อมกับคำพิพากษา สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DetectiveCodeM หรือ DCM ของเราครับ วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปในคดีที่ซับซ้อนที่สุด เท่าที่ผมเคยเล่ามา คดีที่มีหัวใจหลักเป็นเพียงแค่ซองจดหมาย เปล่าๆ ซองจดหมายที่ไร้ชื่อ ไร้ที่อยู่ แต่เต็มไปด้วยความตาย มันคือคำใบ้เดียวที่ฆาตกรทิ้งไว้ และมันคือฝันร้ายของหมวดกรตำรวจนักสืบที่ต้องเผชิญหน้ากับความบ้าคลั่งนี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ3 สัปดาห์ก่อน เสียงไซเรนดังสนั่นท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย ณ ตรอกแคบๆแห่งหนึ่งที่ถูกโอบล้อมไปด้วยความมืดและความชื้น เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยนิติเวชกำลังทำงานกันอย่างแข็งขัน แสงแฟลชจากกล้องส่องกระทบกับหยาดฝนจนเกิดเป็นประกายระยิบระยับ หมวดกรยืนกอดอกมองไปยังศพชายหนุ่มคนหนึ่งที่นอนจมกองเลือดอยู่ เขาตายจากการถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่หัวใจอย่างแม่นยำ ราวกับมือสังหารไม่ใช่คน แต่เป็นเครื่องจักรไร้ความปราณี ทุกอย่างเป็นไปตามตำราอาชญากรรม ไม่มีหลักฐาน ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีพยาน มีเพียงสิ่งเดียวที่ถูกพบข้างศพ นั่นคือซองจดหมายสีขาวเปล่าๆหนึ่งซอง ไร้ร่องรอย ไร้คำเขียนใดๆหมวดกรใช้เวลาหลายชั่วโมงในห้องแลบนิติเวชเพื่อตรวจสอบซองจดหมายเปล่าใบนั้น เขาพลิกดูทุกซอกทุกมุมของมันภายใต้กล้องจุลทรรศน์ เขาพบว่ากระดาษซองจดหมายนั้นเป็นชนิดพิเศษ ไม่ทิ้งร่องรอยลายนิ้วมือ ไม่ดูดซึมของเหลว และไม่ทิ้งคราบใดๆ ราวกับถูกออกแบบมาเพื่อทำลายหลักฐานโดยเฉพาะ ทุกเส้นใยทุกอณูของกระดาษซองจดหมายกำลังเยาะเย้ยเขาอยู่ตรงหน้า ซองจดหมายนี้คือหลักฐานและเป็นคำท้าทายจากฆาตกรไปในตัว แต่ที่น่าประหลาดใจกว่านั้นคือ มันเป็นซองจดหมายที่หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อ ธรรมดาจนน่าขนลุก1 สัปดาห์ผ่านไป คดีฆาตกรรมครั้งที่สองเกิดขึ้น เหยื่อคือหญิงสาวอายุ 20 ปลายๆที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะอย่างโหดเหี้ยม หลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุก็คือซองจดหมายสีขาวเปล่าๆเหมือนเดิม หมวดกรเริ่มรู้สึกเหมือนถูกปั่นหัว เขาแทบไม่ได้อ่อนเลยตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ห้องทำงานของเขากลายเป็นถ้ำที่อัดแน่นไปด้วยแฟ้มคดีและรูปถ่าย ทุกอย่างดูเหมือนจะเชื่อมโยงกัน แต่ก็ไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันเลย มันต้องการอะไรกันแน่ เขาพึมพำกับตัวเอง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความสับสน เขาเกลียดซองจดหมายพวกนี้เข้ากระดูกดำ เกลียดมันที่ทำให้เขารู้สึกไร้ค่า แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็อยากรู้ อยากไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในความธรรมดาของมันให้ได้ ในห้องสอบสวนที่เย็นเยือกหมวดกรจ้องมองไปยังผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเหยื่อรายแรก เขากำลังพยายามเค้นความจริง คุณรู้ไหมว่าซองจดหมายนี้มันคืออะไร หมวดกรยื่นซองจดหมายเปล่าไปตรงหน้าชายคนนั้น ชายคนนั้นรีบเบือนหน้าหนี ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ เขาตอบเสียงสั่น หมวดกรรู้ดีว่าเขากำลังโกหก แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมัดตัวเขาได้เลย มีเพียงสัญชาตญาณที่สั่งให้เขาเชื่อว่า ผู้ชายคนนี้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับซองจดหมายปริศนานี้ เขาเห็นความกลัวในแววตาของชายคนนั้น มันไม่ใช่แค่กลัวตำรวจ แต่เป็นความกลัวที่ลึกกว่านั้น กลัวจดหมาย ในคืนนั้น หมวดกรกลับมาถึงห้องพักที่ว่างเปล่า ความเหนื่อยล้ากัดกินทุกอณูของร่างกาย เขาทิ้งตัวลงบนโซฟาและหลับตาลง ภาพวัยเด็กก็ปรากฏขึ้น ภาพของพ่อของเขาที่สอนเขาพับซองจดหมายจากกระดาษเปล่าๆ ซองจดหมายมันไม่ใช่แค่กระดาษ มันคือสิ่งที่เก็บความลับและความรู้สึกไว้ข้างใน พ่อเคยพูดกับเขาไว้แบบนั้น หมวดกรยิ้มออกมาอย่างขมขื่น ซองจดหมายในอดีตของเขาเต็มไปด้วยความรัก แต่ซองจดหมายที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบัน กลับเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาเริ่มรู้สึกว่าฆาตกรคนนี้ไม่ได้ต้องการแค่ฆ่า แต่ต้องการจะส่งข้อความบางอย่างออกมา ข้อความที่หมวดกรจะต้องตีความให้ได้ คดีที่ 3 เกิดขึ้นในโรงงานร้างแห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี คราวนี้เหยื่อเป็นชายวัยกลางคน ซึ่งเสียชีวิตด้วยการถูกทรมานอย่างแสนสาหัส และในที่เกิดเหตุ ซองจดหมายเปล่าๆ ก็ถูกวางไว้อย่างประจงในใจกลางของวงกลมที่วาดด้วยเลือด หมวดกรรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกเข้าที่หน้าอกอย่างจัง เขาพุ่งเข้าไปดูซองจดหมายนั้นทันที เขาสังเกตเห็นว่าบนพื้นซองจดหมายมีรอยบุ๋มบางๆ ที่มองเห็นได้ยากมาก รอยเหล่านั้นคือรหัส เป็นรหัสที่ถูกพิมพ์ลงไปบนกระดาษด้วยเครื่องพิมพ์ดีด มันคือรหัสลับที่เชื่อมโยงเหยื่อทั้งสามคนเข้าด้วยกัน และมันคือสิ่งที่เขามองข้ามมาตลอด หมวดกรใช้เวลาทั้งคืนในการถอดรหัสจากซองจดหมายนั้น เขาพบว่ารหัสที่ซ่อนอยู่คือชื่อและวันเกิดของเหยื่อทั้งสามคน และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ทั้งสามคนเคยทำงานที่บริษัทเดียวกันเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว พวกเขาทั้งสามคนคือผู้ที่รอดชีวิต รอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในโกดังของบริษัทนั้น ที่ฆ่าชีวิตคนงานไปกว่า10คน หมวดกรกำหมัดแน่น เขาเข้าใจแล้ว ฆาตกรคนนี้ไม่ใช่แค่ฆาตกร แต่คือผู้พิพากษา ผู้พิพากษาที่ลงโทษผู้ที่รอดจากความตาย แต่ที่น่าสนใจคือทำไมฆาตกรถึงต้องใช้ซองจดหมายสื่อสารกันด้วย หมวดกรตามรอยไปจนถึงโบสถ์เก่าๆแห่งหนึ่ง เขาพบกับชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งคุกเข่าสวดมนต์อยู่หน้าแท่นบูชา ชายคนนั้นมีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ที่หน้าผาก เป็นรอยแผลเป็นจากการถูกไฟไหม้ หมวดกรณ์ก้าวเข้าไปใกล้ๆ คุณคือผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในโกดังนั้นสินะครับ ชายคนนั้นหันมามองด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ผมคือคนเดียวที่เหลืออยู่ เขาพูดเสียงเรียบ ซองจดหมายพวกนั้นมันคือจดหมายจากคนที่ตายไปแล้ว พวกเขาบอกว่าคนพวกนั้นควรจะตายไปพร้อมกับพวกเขา และหน้าที่ของผมก็คือทำให้คำพิพากษาเป็นจริง หมวดกรณ์ไม่รู้สึกเกลียดชังชายคนนี้เลยแม้แต่น้อย เขาเข้าใจความเจ็บปวดและความสูญเสียที่ชายคนนี้แบกรับอยู่ และเขาก็เข้าใจว่าซองจดหมายเปล่าๆที่เขาสังเกตเห็นในอดีตมันคืออะไร มันคือจดหมายที่พ่อเขาเคยสอนให้พับ มันคือสัญลักษณ์แห่งความลับ และมันคือสิ่งที่เชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกันอย่างเจ็บปวด คดีปิดฉากลงแล้ว ฆาตกรถูกนำตัวไปรับโทษทางกฎหมาย หมวดกรยังคงทำงานหนักเหมือนเดิม แต่เขารู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปในตัวเขา เขาไม่เกลียดซองจดหมายอีกต่อไปแล้ว มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความตาย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความลับที่รอให้ถูกเปิดเผย และมันก็เป็นสัญลักษณ์ของบาดแผลในใจคนที่ต้องการให้คนอื่นเข้าใจ หมวดกรมองซองจดหมายเปล่าที่เขาเก็บไว้เป็นที่ระลึก มันดูธรรมดา แต่ในความธรรมดานั้นกลับซ่อนความจริงที่เจ็บปวดไว้มากมาย เรื่องราวนี้เป็นเพียงบทสรุปของคดี แต่ไม่ใช่จุดจบของการไขปริศนา เพราะในโลกนี้ยังมีซองจดหมายอีกมากมายที่รอให้เราเปิดมันออก และในแต่ละซองก็มีความลับที่รอให้เราไปค้นหา ถ้าคุณชอบเรื่องราวสืบสวนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ว่าคุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีก แล้วเรามาไขคดีไปด้วยกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ